ถ่ายดูคนปล่อยมันป่อยมันเลยถ่ายดโอยู่อุ้ยอุ้ยญาติยกูอุ้ยอุ้ยญาติเลยอุ้ยอุ้ยญาติอุ้ยอุ้ยอุ้ยญาติอุ้ยอุ้ยอุ้ยญาติญาติอุ้ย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 ญาติญาอุ้ยอุ้ยอุ้ยญาติญาติญาตยญาติอุ้ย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 แลนอะไ้วอุ้ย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 โมยาตกองเลยอุ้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 ย